สวัสดีค่ะ มีคนถามมาว่าพี่ใส่อิหยังอัดคลิปเนาะเออนะคะพี่นี่ก็ใส่กล้องธรรมดานี่แหละจ้านะคะ กล้องโทรศัพท์นี่ล่ะ ในวันที่เราเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะ เรามีอะไรเราก็เอานั่นล่ะนะคะจะฟ้าวไปหาเงินซื้อ จะฟ้าวไปหายืมไผซื้อ ใช้ทุน0 บาทในละเฮ็ดอ่ะ ผักเกษตร เยอะจริง เราลุกขึ้นมาสร้างตัวตนจากความชอบของเรา แบ่งให้ลูกกินมีอยู่สี่ชิ้น เน้นกินผักกินหญ้าพี่น้อง ไก่ไปปะ ทั้งไก่กล้อง หนาใหญ่ เพราะแบบว่าความมักแม่นบ่ เราชอบอาชีพนี้เราก็เลยกลายเป็นว่า ในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดได้แล้วเนาะ ถ้าสิเจ็บเป็นความลับไว้ให้หยังจั่งซี้นะ ทุกคนก็สามารถทำได้ ถ้าใครขายเก่งขายดีอะ คุณจะหวงไว้ทำไมความลับ คุณก็ออกมาบอกคนอื่นหน่อยสิ เทคนิคที่ทำให้คุณขายดีอะ การที่เราถ้าเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ให้คนได้มากที่สุดอะ เราจะขายได้ ง่าย สำหรับใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย มีตัวแทนช่วยโพสต์ขายกระเป๋าดักทรัพย์ ขายปัจจุบันรับตัวแทนนะคะ เปิดบิลนะคะ ขายข้าวปุ้นนะคะ ซาวแล้วก็ซุกี้ สำหรับใครขายเป็นอยู่แล้วยิ่งดีเลย พี่ชอบ แล้วก็หรือใครขายไม่เป็นก็มา ตกงานอยากมีโอมากขึ้น ทำงานประจำแล้วไม่มีโอ มาฝึกลองขายดู เดี๋ยวจะขายดีขายปัง มีสามอย่าง ของกำลังมา เราจะสั่งเพิ่นบ่ฮู้ฮอดมื้อใดของเพิ่นส่งหลาย เห็นเขาเจ้าขายดี เพิ่นบอกว่าผู้ใดเรียกออเดอร์ลูกสาวเพิ่น ออเดอร์มารัวๆ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็สมควรละ <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดนำนั่นล่ะพี่น้อง ข้อยเหลียบไปเห็นอยู่ในบ้านเพิ่นมีพญานาคพี่น้องเอ้ย มีปู่พญานาค เพิ่นขายดีคักขายดีแน่ นี่มาบอกให้ฟังเด้อ การที่ นอกจากตัวเราขยันตั้งใจทำแล้วอ่ะ ถ้าเราอยากเฮงอ่ะ เราต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยพี่น้อง ในการขายของออนไลน์ เชื่อบ่ คนที่เขาเจ้าขายดีๆ หรือคนรวยๆ เพิ่นบ่มีผู้ใดบ่นับถืออีหยังจ้ะพี่น้อง สังเกตแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะ พระพิฆเนศมาแรง มา นอกจากองค์ปู่พญานาคเนาะ แต่ก่อนพี่บ่ฮู้วิธีดอก พี่เคยไปขอเที่ยหนึ่ง ไปท่องคาถาอยู่วัดบัวขวัญ ดันได้อีหลี ไม่ถูกหวยเลยไปขอหวย ก็เอาเงินไปทำบุญให้เพิ่นแล้วล่ะแต่ว่าก็จั่งใดก็คือแต่ก็บ่ได้ศึกษา เพราะว่าพี่นิดก็ บ่ได้เกิดแดนพญานาคเนาะ แต่ว่าก็ร่มเย็นดีนะคะ บ้านแฟนพี่นิดนะคะ พระเจ้านับถือนะ บ้านพี่นิดอยู่ขอนแก่นนับถือ ปู่อุปหาสเพิ่นเป็นพระ นี่หยังนี่ลอยมากับน้ำ แม่เว้าให้ฟัง เพิ่นก็เลยอัญเชิญขึ้นบูชานับถือ ขอพรอิหยังเพิ่นก็ได้ตลอดทางคนถูกหวย ถูกจนแบบว่าเอาหมอลำมางานพุ่นเด้พี่น้อง ถ้าอยากให้เว้าเรื่องหยังนอกจากว่า <laughs> ก็ให้ไร้สาระ คันให้เว้าเว้าได้แต่เรื่องแนวหมู่นี้แหละเพราะว่าข้อยมาทางนี้ ถ้าสิพูดไปเว้าเรื่อง ทาง คือจั่งแบบ เดี๋ยวมันไปสอดเสียดคนอื่นจั่งซี้นะ ให้เว้าเรื่องนี้ล่ะเรื่องนับถือบูชาวิธีการขายของข้อยนี่โลดสำบายใจกว่า เนี่ยถ้าเราอยากมาขายออนไลน์แต่เราไม่มีทุนอ่ะ เราก็แค่ ทำยังไงดี เอารูปอะไรไปโพสต์ขายค่ะนะคะ แบรนด์ไหนก็ได้ ถ้าคุณอยากจะขายแบรนด์ไหน ลองหาออเดอร์สักเดือนเบิ่ง โพสต์ซุมื้อซุมื้อ แล้วก็จดออเดอร์ไว้ บอกเพิ่นว่า สิส่งของสิ้นเดือน เงินออกก็สั่งเลยเนี่ย ขายเบิดเที่ยเดียว
ช้อปปิ้ง5 บาทช้อปปิ้ง5 บาท
หรือว่ามีทุนเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็พี่เอาเงินเดือนผัว เปิดบิล 20 ห่อ แค่ 540 รวมค่าส่ง 590
ขยับนะตรงหัวแตกนะ
กำไร 100 กว่าบาทก็ตกกำไร 100 แต่ว่าคันเจ้ามีทุนถึง 2,000 กว่าบาท สิได้กำไรครึ่งต่อครึ่ง
นะ นี่คือนี่นะ
แม่ค้าออนไลน์หลาย มันต้องมีคิดยาก คิดบวก ลูกค้าเยอะแยะ
ใกล้
กินกับกุนอิหยังอะ หมูยอแซ่บ ลืมไปว่าวันอาทิตย์ มีความง่วงอยู่เด้พี่น้อง บ่ได้นอนอิ่มเด้ เมื่อคืนนี้ลูกไห้ เลิกออกนม เข้าใจบ่ เด็กน้อยเนาะ เวลามันเคยกินนมแม่ มันสิไห้แอ้แอ้แอ้จั่งซี้บ่ มันบ่ได้กินมันก็ไห้อยู่หั่นน่ะ โอ้ ได้ก็บ่เซา เนี่ย มันบ่ขายบ่ยากเด้ คันสิขายอีหลีน่ะ ทำแค่เนี้ย แค่เอารูปเอาหยังมาให้เขาเบิ่งแล้วก็ถามขาย ถ้าเราไม่ลองถามขาย เราจะได้ขายเหรอ ถึงแม้เราจะโดนปฏิเสธบ้าง มันจะได้ประสบการณ์ มีไก่เก่าอยู่ในแช่ใต้ตู้เย็น พี่ได้ลองมากิน ที่ทำซุมื้อนี้เฮา มันบ่มีทางเลือกอะ ไปออกขายข้างนอกก็บ่ได้ โควิดก็หลายมา เนี่ย ทางรอดก็ขายออนไลน์นี่แหล้ว เฮาบ่ได้มีสมบัติเก่าขาย พ่อแม่เฮาบ่ได้รวย เฮ็ดอิหยังได้เฮาก็เฮ็ด ผัวเฮาก็บ่ทันได้ดีขึ้น เราออกจากโรงพยาบาล เฮาก็ลุย เฮาก็สู้แล้ว เฮาอัดคลิปแม่นบ่นี่ อาจสิแต่งตัวบ่เรียบร้อย ลืมเบิ่งเจ้าของเด้พี่น้อง ได้อัดคลิปลืมเบิ่งว่าเจ้าของแต่งตัวเรียบร้อยบ่เรียบร้อยอิหยังจั่งซี้นะ ก็อย่าถืออย่าสาพี่แล้วกันนะ เฮามีความรู้แค่ว่าความเชื่อนะ กับการลงมือทำเนาะ มาแบ่งปัน ให้ร้องเพลงก็ร้องได้อยู่เด้อพี่น้อง คันร้องลิปซิงค์กับเขาจั่งซี้ได้อยู่ แบบว่าเปิดคนเปิดเขาเจ้าแล้วเขาก็ร้อง เป็นคนมักสอน ขนาดเฮ็ดงาน สอนเขาเฮ็ดงาน สอนแป๊บเดียวเขาเข้าใจไหม เข้าใจบ่ เขาขายเป็นไหม สอนรับออเดอร์ลูกค้าจั่งซี้ เฮ็ดแป๊บเดียวเขาขายเป็น คือกัน ขายออนไลน์นี่ ข้อยเว้ามื้อเดียว เจ้าขายจั่งใด เจ้ากินแล้วเจ้าก็เว้านี่ เว้าชีวิตเจ้าก็ได้แนวดีๆ นั่น ตั้งแต่น้อยยอดให้ใหญ่ เจ้าเคยประสบความสำเร็จอิหยังมาแหน่ อย่างพี่นิดนะ ประสบความสำเร็จหาเงินเป็น ตั้งแต่จำความได้ขายของ ตอนขายใหม่ๆ อะ มันก็สิมีความรู้สึกว่าอายเนาะพี่น้อง พอขายได้ชิ้นหนึ่งแล้วอะ มันดีใจเด้ อยากขายอีกบัดทีนี้ เอาไปเอามากลายเป็นแบบว่า หานั่นหานี่ไปขายเอง เวลาอยากได้เงินซี้นะ ไปรับจ้างหม้องหั้นหม้องนี้เรียนจบมาหาเงินส่งพ่อส่งแม่จั่งซี้จ้ะบ่เคยเลย แบบว่าคือกตัญญูต่อพ่อต่อแม่มาตลอดส่งเงินส่งหยังให้พ่อกับแม่ เรียนจบ <coughs> แล้วก็มาทำงาน โรงงานเนี่ยส่งเงินให้พ่อให้แม่เนี่ยเที่ยละหลายหมื่น เฮ็ดอิหยังเฮ็ดโบนัสได้โบนัสก็เฮ็ดครัวเฮ็ดหยังให้แม่จั่งซี้นะเฮ็ดกระติดกระจกช่วยกับน้องสองคน เนาะถ้าน้องอ่ะ เป็นคนหนึ่งที่แบบกตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่ มาทางนี้ค่ะ มีความซื่อสัตย์จริงใจมาทางนี้จ้ะนะคะ เพราะว่าขายของออนไลน์เนาะมันต้องมีความซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าแหมเขาสิได้ซื้อเราแล้วซื้อเราอีกอะแล้วที่สำคัญมันต้องมีกินน้ำก่อนคันบ่มีความซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าคันเวลามาขายแล้วนั่นลูกค้าโอนเงินมาให้นั่นโอ้ยพี่นิดละคนหนึ่งข้อยบ่อยากรับตัวแทนแบบช่วยโพดเดะข้อยย้านคันบ่จริงใจข้อยเบิ่งหน้าโปรไฟล์พี่นิดรู้เลยบ่เอาเลยคันหน้าโปรไฟล์บ่น่าเชื่อถือนี่บ่รับเลยไปถามเจ้าของแบรนด์อยากรวยก็ต้องกล้าลงทุนเนาะทุนแค่500กว่าบาทเอาไปโพสต์หาออเดอร์ก่อนก็ได้ค่อยมาสั่งจั่งซี้นะแต่ว่า อย่าไปรับเงินลูกค้ามาก่อน แค่ให้เขาสั่งจองไว้จองไว้ที่เหลือเราก็เอาเงินเรานี่ล่ะ ลงทุน ค่อยส่งไปให้ลูกค้า คันเราเอาเงินลูกค้ามาก่อนนั่น เราต้องเป็นคนจริงใจซื่อสัตย์กับเพิ่นเดะ เงินผู้ใดเขาก็รักเขาก็หวง บ่แม่นว่าเอาเงินเพิ่นมาแล้วบ่ส่งของบ่ได้ คันเรานี่เป็นคนโอนเงินสั่งซื้อของคนนั้นนั้น เราเป็นคนอยากซื้อเองอะ เขาส่งของจริงถูกต้องนี่ เขาคนขายบ่ผิดเดะ คนซื้อน่ะควรพิจารณาเจ้าของ อ้าว ก่อนที่คุณจะซื้อคุณต้องเชื่อแล้วสิ ถึงได้มาซื้อเนาะ ถ้าไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วสิมาซื้อเฮ็ดหยัง มาซื้อเพื่อแกล้งเขาบ่ เจ้าของเป็นคนซื้อเจ้าของก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตเจ้าของเองตั่วเนาะเว้ย พี่นิดน่ะ นับถือองค์พ่อมานานหลายปี ขายดีขายปังตามที่ตัวเองขอไหมได้ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างจนต้องขออโหสิกรรม ห่าลางเที่ยเราอาจจะลืมแก้บนจั่งซี้นะ เพิ่นสิบอกว่า เราจะมานั่งขอพรอย่างเดียวบ่ได้เดะ เราต้องลงมือทำให้เต็มที่ มันถึงจะได้ บ่แม่นว่าเฮ็ดน้อยน้อยเราสิได้ผลลัพธ์เดะ ไปส่องแม่ค้าออนไลน์ที่เขารายใหญ่เด้อ เขาโพสต์หลายอีหลี โพสต์ขายของ แล้วเขาก็ให้ความรู้เนาะ คลิปนี้ มันกิน อาจจะไม่ได้ยิ้มเท่าไหร่ เล่นกินผัดปลาดุก นี่แหละเสียอย่างวันนี้ตู่บ่เคยว่าสิกินจักเที่ยเด้พี่น้อง ไม่อยากเฮ็ดแซ่นี่ แม้กระทั่งผัวข่อยอะ บ่กินของเก่าอย่างแซ่เลย กินอยู่ห่างจาก ผัดปลาดุกน่ะ ห้างแช่ไว้จนแช่ไว้จนลืม รถไอติมมา บ่บอกให้เด็กน้อยได้ยิน มันพากันมากิน ใส่ชุดแบบใดก็ได้ขายออนไลน์ขาย แต่คันเราสิลุกขึ้นมาเป็น ผู้นำคนอื่นนั่น หรือเราสิมาออกสื่อบ่อยๆนั่น ครูเพิ่นก็สอนว่าให้แต่งตัวแต่งหยังดีๆจั่งซี้นะ ใส่เสื้อยืด พอดูดีก็เฮ็ดได้เฮ็ดหยังก็ได้คันสิเฮ็ดนั่น บ่ต้องอิหยังมากมาย ลางคนเชื่อว่าคิดเอาจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ บ่ได้ยากขายของออนไลน์น่ะง่าย โพสต์ขายของ บางมื้อขายได้บางมื้อขายบ่ได้ก็ต้องอดทน ห่างเที่ยแบ่งปันจนลืมขอบคุณก็มี เวลาเรามาแบ่งปันอะไรอะให้เรารู้สึก เขาเรียกวิธีการขายเนาะ อย่างหนึ่งแต่ว่าเราการเป็นวิธีการช่วยคนจะบอกว่าขายเมื่อย ในว่าช่วย แก้ปัญหาให้ผู้คน
เอาขับรถหนีเหรอขับรถหนีเลย ขับรถหนีได้ ขี่รถหนีขี่รถหนี
รีบออกหมดแล้ว
ไปทำเลย
เคี่ยวเลยไว้ๆหลายๆมันกัดอยู่ข้างในพี่น้องกัด
ไม่หมายถึงบอกว่าเสือ
เสือ อ๋อเสือ
ของเจ้าของ เสียดินปิ้งปิ้งบ้างพี่น้องอิ่มแล้วยึดแขวนะคะนั่นแหละจ้านะคะ คันผู้ใดที่สนใจอีหลีนะคะ พี่น้องสนใจอยากจะเป็นตัวแทนนะคะ มาโลดจ้านะคะ ขายบ่เป็นก็สอนฟรีจ้ะเทรนฟรีนะคะบ่ต้องย้านว่าสิขายบ่ได้สอนมื้อเดียวให้ขายเป็นเลยนะคะ ที่เหลือพอเรารู้วิธีแล้วเราต้องลงมือทำเราต้อง ขายจนกว่ามันสิขายดีคักๆน่ะพี่น้องเออ บ่หยุดเลยอะ ไปเริ่มมาสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ